ของรอบส่งไม่เกินวันที่15มีนานี้นะคะ ไม่เกินวันที่15ใช่ จะเป็นมีไม้สัก ทั้งตัวนะคะแค่5ตัว แล้วจะเป็นไม้สักรางประดู่ทั้งหมด15ตัวนะคะ ไม้สักเราจะขึ้นแค่รอบนี้นะคะรอบต่อไปเราจะไม่ทำแล้วนะคะไม้สักทั้งตัวก็คือมีปัญหากับรางคดบ่อยมากก็คือจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะ งานหลักๆเราคือจะเป็นงานไม้ประดู่กับไม้สักรางประดู่นะคะรอบนี้จะเป็นไม้สักรางประดู่15ตัวนะคะราคา 3,300 บาทนะคะ รางจะไม่ทำสีนะคะรอบหน้าจะเป็นรางสีไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเราคัดไม้รางมาแล้วนะคะ แล้วไอ้ที่มีพร้อมส่งตอนนี้ก็คือยกยิงไม้สัก 2,200 บาทรวมส่งนะคะหน้าบ้านก็คือ 2,000 มารับเองนะคะมี4ตัวนะคะอันนี้เขายังไม่ได้ประกอบ อันนี้เป็นไม้ประดู่นะคะยังไม่ได้ประกอบ1ตัวอันนี้ประกอบแล้ว อันนี้นะคะไม้ประดู่มีส่งได้2ตัวนะคะมือสอด ไม้สักรางประดู่เหลือ1ตัวนะคะปีก45เซนนะคะเปลี่ยนปีกเป็น50ได้นะคะ นะคะ ไม้สักรางประดู่เหลือตัวเดียวนะ อันนี้ไม้สักรางประดู่ยังได้ราคาเดิมอยู่นะคะ 3,100 ยังได้ราคาโปรอยู่เพราะมันหมดโปรพอดีนะคะ โปรคือ2เดือนเดือนมกรากับกุมภา ยกยิงนี้นะคะเราจะขึ้นไว้เผื่อลูกค้าแบบไปยิงบนสะพานนะคะ ราคาไม่แรงนะคะยกยิง เมตร มีเมตร25หรือว่าประมาณเมตร30ประมาณนี้นะคะ ประดู่มีว่าง2ตัวนะคะลายไม้สวยๆเลย มีตาด้วย นี่นะคะมือสอด อันนี้ที่ประกอบแล้วนะคะ ประดู่สวยอะ ที่ส่งได้เลยก็คือมีเท่านี้นะคะมีไม้สักรางประดู่ 3,100 นะคะมีแค่กระบอกเดียวแล้วก็เป็นยกยิงไม้สัก 2,200 รวมส่งนะคะแล้วก็ ประดู่มือสอดนะคะมี2ตัว 3,700 บาทนะคะรอบหน้าจะเป็นราคาปกติแล้วนะคะ ไม้สักเราจะไม่ได้ทำแล้วนะคะเราจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม้สัก มีปัญหาเรื่องรางโคดค่ะแต่ว่าถ้าไม้สักรางประดู่ก็คือโอเคเป็นงานมาตรฐานที่เราขายดีที่สุด ก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรางคดนะคะ ไม้สักรางประดู่รอบหน้าจะเป็นราคา 3,300 บาทนะคะราคาต่อรองได้ค่ะ จะเป็นรางสีไม้สวยๆเลยนะคะ รอบหน้า รอบส่งไม่เกินวันที่15มีนานะคะ เราเผื่อเวลาไว้ แต่ด้ามเขาจะเสร็จแล้วแหละ แต่เราจะเผื่อเวลาให้ อันนี้คือที่ส่งได้เลยนะคะ สนใจทักมาสอบถามทักมาจองกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ